จังหวัดร้อยเอ็ดประชุมคณะกรรมการจังหวัดประจำเดือนเมษายน 2564 วันที่ 29 เมษายน 2564 เวลา 9:30 น.นายชยันต์ สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจังหวัดประจำเดือนเมษายน 2564 ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งนี้ได้มีการถ่ายทอดการประชุมผ่านระบบซูมไปยังส่วนราชการหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดด้วย ก่อนการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้นำผู้เข้าร่วมประชุมร้องเพลงชาติประกอบพิธีสวดมนต์ไหว้พระและร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้มอบกิตติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติให้กับข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี 2563 จำนวน 4 คนและมอบเกียรติบัตรยกย่องข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดจำนวน 12 คน นอกจากนี้ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ดได้มอบหน้ากากอนามัยให้นายอำเภอทุกอำเภอเพื่อนำไปมอบให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านได้ใช้ในการปฏิบัติงานของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวน 32 ลังโดยในการประชุมนายชยันต์ สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้เน้นย้ำประเด็นสำคัญคือเรื่องการเตรียมการฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งได้มอบหมายให้นายอำเภอทุกอำเภอหารือกับผอ.โรงพยาบาลในพื้นที่กำหนดสถานที่ที่เหมาะสมในการฉีดวัคซีนพร้อมจัดลำดับในการรับวัคซีนของประชาชนควบคู่ไปกับการทำความเข้าใจกับประชาชนเรื่องวัคซีนและให้ส่วนราชการกำกับสร้างความเข้าใจแก่บุคลากรเจ้าหน้าที่รัฐในสังกัดด้วยสำหรับการฉีดวัคซีนรัฐบาลยืนยันคนไทยทั้งประเทศจะได้รับวัคซีนโควิด -19 ในส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะได้รับวัคซีนสำหรับการฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยพร้อมทั้งเตรียมความพร้อมรองรับการระบาดของโรคในระยะต่อไปรวมถึงสายพันธุ์ใหม่ด้วยและเตรียมมาตรการป้องกันคัดกรองติดตามบุคคลภายนอกที่จะเดินทางเข้าพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อป้องกันและควบคุมโรคให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้า 100% หากฝ่าฝืนมีโทษปรับ 20,000 บาทและยังให้ช่วยกันสังเกตบุคคลรอบข้างว่าใครมีความเสี่ยงหากพบหรือสงสัยให้แจ้งเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคเพื่อดำเนินการและย้ำให้ทุกส่วนราชการเร่งการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายงบประมาณต้องมีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์คุ้มค่าและที่สำคัญต้องก่อให้เกิดรายได้ขอให้ทุกส่วนราชการจัดทำโครงการที่สามารถตอบสนองประชาชนสามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ประชาชนทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน